สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 4 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 PSV กับดอร์ทมุนด์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป PSV กับดอร์ทมุนด์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแข่งขันกันตอนตี 3 PSV เจ้าบ้านต่อที่ปอป่า เป็นเกมเล็กแรกนะครับ ของทั้งสองฝั่ง ก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญแน่นอนครับ เกมแรกๆนี่ เปิดดีก็ดี เปิดแย่ก็เหนื่อย วันนี้ PSV ในฐานะเจ้าบ้าน ก็จะต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ก่อน เดินเกมรุกบุกแหลกเข้าใส่แน่นอน ตามสัญชาตญาณความเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่น เพื่อให้เกมที่2ไม่ยากเกินไปนัก ส่วนดอร์ทมุนด์ ก็คงจะมาเน้นรับและโต้ตามสไตล์ถนัดเหมือนกัน ซึ่งแผนนี้รอบก่อนทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบมาได้ ซึ่งถ้าไปเช็คย้อนหลังท่านก็จะเห็นว่าโอ้ดอร์ทมุนด์ เมื่อรอบก่อนนั้นไปเก่งซะในเกมเยือนได้ไงไม่รู้ นะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ พอฟัดพอเหวี่ยง PSV กับดอร์ทมุนด์นะ เอาละ ไปเริ่มต้นเช็คข้อมูลไล่เรียงระดับกันไป นะแล้วจะออกทางไหนซ้ายหรือขวาเดี๋ยวว่ากัน เริ่มต้นเลย PSV เป็นทีมจากฮอลแลนด์ ปัจจุบันในตารางลีกคือทีมจ่าฝูง มีอยู่ 62 คะแนน ทิ้งห่างอันดับที่ 2 อยู่ 10 คะแนน เพราะนั้นด้วยคะแนนที่มันทิ้งห่าง ทำให้ PSV ไม่มีความกังวลใจในเกมลีก เพราะว่าต่อให้กลับมาต้อง rotation ยกทีมก็ไม่มีปัญหา แพ้สัก2เกม ก็ยังสบายๆนะซึ่งดูแล้วยากด้วยเพราะว่าผ่านมา 22 เกม PSV ยังไม่แพ้ใครในลีกเลย ชนะ 20 เสมอ 2 นี่คือสถานภาพ ความเป็น PSV ในลีกฮอลแลนด์นะ ลีกฮอลแลนด์ ความยากง่ายของแต่ละลีกคู่แข่งความเขี้ยว ก็แตกต่างกันนะ อันนี้คือแยกก่อนแยกกันดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ด้านดอร์ทมุนด์ จากเยอรมันศึกบุนเดส ตอนนี้ในตารางลีกอยู่อันดับที่ 4นะแต่เป็นอันดับที่ 4 ที่ดูแล้ว คงไม่ได้ถึงขั้นไปลุ้นแชมป์ แต่ถ้าถามว่ายังลุ้นแย่งอันดับได้ไหมได้ ด้วยจำนวนเกมที่เหลืออยู่ นะ ด้วยความที่บาเยิร์นเองก็มีแผ่วสตุตการ์ดเองก็ยังขึ้นๆลงๆถ้าดอร์ทมุนด์ดีต่อเนื่องก็ไม่แน่เหมือนกัน บทสรุปสุดท้ายอาจจะจบอันดับที่3ดีไม่ดีอาจจะไปจบอันดับที่2เป็นรองแชมป์ก็ได้ ใครจะรู้นะ นั้นดอร์ทมุนด์เองก็ต้องระวังไลป์ซิกด้วยเพราะว่าไลป์ซิกก็อยากจะแย่งอันดับของดอร์ทมุนด์เหมือนกัน ในตารางลีกถามว่าดอร์ทมุนด์ ยังต้องซีเรียสไหมซีเรียสอยู่แหละแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ต้องถึงขั้นแบบทุ่มเท จนต้องลังเลใจนะเพราะว่ามันแค่แย่งอันดับไปลุ้นพื้นที่ยุโรป จำนวนเกมที่เหลืออยู่มันก็ยังมีให้เก็บ ยังมีให้ลากยังมีให้เลื้อย แต่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โอกาสแก้ตัวมีแค่2เกมเพราะนั้น คิดว่าดอร์ทมุนด์ไม่น่าห่วงในเกมลีกเหมือนกัน เพราะนั้นในสถานภาพของดอร์ทมุนด์เอง ก็เต็มที่กับเกมนี้โดยที่ไม่มีอะไร พะว้าพะวง นะนี่คืออันดับและคะแนนในตารางลีกของ PSV และดอร์ทมุนด์นะเล่าสู่กันฟัง รู้ไว้ใช่ว่าไต่บาแบกหาม เช็คข้อมูลต่อ ผลงาน5เกมของ PSV ชนะ3เสมอ1แพ้1ก็ถือว่าดูดี ตามทรงบอลจ่าฝูง แต่บอลจ่าฝูงทรงดี นะ ทรงแบบหรูหราเอาการยอดเยี่ยม แต่ใครตาม น้ำตาซึม กากเลือด เพราะการลงทุนแย่ กำไรเกมเดียวขาดทุน4เกม หักลบกบหนี้แล้วบอกเลยหมดตูด เพราะอะไรครับเพราะว่า PSV ทีมใหญ่จ่าฝูง ต่อแพงแพงไปเปล่า2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่งครบ3นี่เห็นประจำนะแล้วก็ยิงไม่ผ่าน 2-0 ปิดเกม นะก็ยังว่าแหละครับแหมบอลมาอะไรมันจะยิงกันระเบิดระเบ้อทุกเกมถูกไหม คนเราบางทีนำ 2-0 แล้วก็ไม่อยากเปลืองแรงแล้วอะ save ไว้ดีกว่า นะครับยังมีโปรแกรมอื่นๆให้เล่นยังมีรายการอื่นๆอีก มากมายที่ PSV ต้อง เต็มที่ เพราะว่า อย่างใน ฮอลแลนด์คัพ ก็ สะดุดหน้าแข้งเฟยนูร์ดตกรอบไปแล้ว นะครับเพราะนั้นหลายๆการหลักวันนี้ PSV ต้อง จัดหนักแหละครับ ส่วนดอร์ทมุนด์ ผลงาน5เกมหลังสุดดูดี ชนะ3เสมอ2ไม่แพ้เลย ตั้งแต่กลับมาจากพักเบรกหนีหนาวนี่ดอร์ทมุนด์ยังไม่แพ้ใคร มันทำให้อันดับขยับขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย จนมาอยู่อันดับที่4นั่นแหละ นะถือว่าทรงดีนะทรงดีมาก การลงทุนก็เลยดีตามครับอย่างน้อยสุดกำไร3เกมขาดทุน2เกม หักลบกับหนี้แล้วก็ยังมีตังค์ นะซื้อข้าวแกงได้ถือข้าวมันไก่ได้ ข้าวขาหมูใส่กล่องอะไรก็ว่ากันไป เรียกว่าถ้าการลงทุนเทียบกันนี่ดอร์ทมุนด์ดีกว่าเยอะ นะผลงานภาพรวมดอร์ทมุนด์ก็เหลื่อมล้ำกว่าเล็กๆแต่จริงๆแล้วมันเทียบกันไม่ได้อย่างที่บอกครับบอลมันคนละลีก ความเขี้ยว นะมันต่างกันคู่แข่งยากง่ายก็ต่างกัน นะการเจอกันของทั้งสองทีมนี้ เสร็จสรรพทั้งเคยเจอในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรายการนี้ ทั้งการอุ่นเครื่อง ดอร์ทมุนด์ชนะ2ครั้งแล้วก็เสมอกันไป1ครั้ง และนี่คือข้อมูลรวมๆของ PSV และดอร์ทมุนด์ นะทั้งอันดับและคะแนนในตาราง ผลงาน5เกมหลังสุดการลงทุนการเจอกัน ย้ำรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม ย้ำเอาไว้ประกอบการตัดสินใจครับ ส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง5ราย เจ้าทั้ง5รายวันนี้ผ่านราคาพู ไม่เชื่อใจ PSV เลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน PSV แต่เชื่อในโอกาสเสมอปรับ4ปรับลง4ราย นะปรับลง4รายขยับขึ้น1ราย ช่องทีมเยือนก็ปรับลง4รายขยับขึ้น1ราย ตัวพูจากเจ้าเชื่อในโอกาสเสมอ เชื่อในดอร์ทมุนด์ไม่กลัว PSV แต่แฮนดิแคปมันเป็น PSV ต่อปอปา เจ้าทั้ง5รายปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน PSV และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนดอร์ทมุนด์ เพราะนั้นวันนี้เจ้า5รายถือหางบอลรองดอร์ทมุนด์ เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ที่ดูไปแล้วดอร์ทมุนด์น่าจะสู้ได้ ไม่ น่าจะดีพอที่จะไม่แพ้กลับออกมาแล้วนะ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ บอลโอเคจึงขอตัดสินใจ เลือกอยู่บอลรองดอร์ทมุนด์ เป็นทีเด็ดตัวในสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่4ใน EP 4ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้สวนรองเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 EP 3 EP 5รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณครับ